แล้วหลังจากที่เราทานแล้วอาการดีขึ้นเนี่ยได้แนะนำคนอื่นไหมครับ
แนะนำค่ะแนะนำน้องกับ
ครับ
พี่สาว
พี่สาวและคุณพี่ผู้ชาย
แล้วก็แฟน ค่ะ
แล้วคุณพี่ผู้ชายทานพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะเขาทานทีหลัง
ไม่ฮะทานทีหลังครับ
คุณพี่ผู้ชายมีก่อนที่จะทาน KO มีอาการยังไงครับ
คือวิงเวียนศีรษะฮะแล้วก็ตะคริวกินขา
แล้วก็ ตะคริวกินขา
ครับ ก็มาทานยานี้สัก3-4 เม็ดก็เริ่มอาการดี
30เม็ดทานวันละกี่เม็ดครับ
วันละ1 เม็ดฮะหลังอาหารเช้า
ทานวันหลังอาหารเช้า1เม็ดทานไปกี่วันครับที่อาการดีขึ้น
ครับ 3 วันหรือ4 วันเนี่ย
3วันเนี่ยอาการดีขึ้น
ฮะอาการดีขึ้นเลย
ครับ
เราก็
แล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่อง
ดี ทานตลอดต่อเนื่องตลอด
ทานต่อเนื่องมานานไหมครับ
ก็ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วอาการเป็นยังไงครับหลังที่จากทานแล้ว
ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากครับ
จากที่เคยมีอาการ
ครับ ชามือชาเท้าชาเท้าชา
เท้าชา
ก็ไม่ชาแล้วฮะ